การรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม โดยกศน.อำเภอสบเมย 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานวันที่ 2 กรกฎาคม ครูสายสามัญได้จัดประถมนิเทศนักศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ได้แก่ กศน.ตำบลกองก๋อย กศน.ตำบลแม่สามแลบ กศน.ตำบลสบเมย กศน.ตำบลแม่สวด ตำบลป่าปง และตำบลแม่ขะตวน สรช.บ้านห้วยน้ำใส สรช.บ้านอุมโละ สรช.บ้านต้นงิ้ว และสรช.บ้านห้วยกองกาด วันที่ 22 กรกฎาคมได้จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ป้องกันภาวะซึมเศร้า โครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ วันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม ได้จัดโครงการหลักสูตรการทอผ้ากะเหรี่ยงยกดอกลายไทย 2. งานการศึกษาต่อเนื่องวันที่ 7 ถึง 8 กรกฎาคม โครงการอบรมให้ความรู้ดิจิทัล เทคนิคการถ่ายรูป ณ ตำบลกองก๋อย วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม จัดโครงการช่างตัดผม ณ บ้านผาเยอ ตำบลกองก๋อย วันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคม จัดโครงการการถักพวงกุญแจไหมพรม ณ บ้านกองก๋อย วันที่ 1 ถึง 4 กรกฎาคม กศน.ตำบลป่าปง จัดโครงการช่างตัดผมชาย ณ กศน.ตำบลป่าปง วันที่ 11 ถึง 12 อบรมดิจิทัลรุ่นที่ 2 ณ กศน.ตำบลป่าปง วันที่ 13 กรกฎาคม โครงการอบรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะด้าน ICT วันที่ 22 จัดโครงการให้ความรู้เรื่องรู้สิทธิ์ รู้หน้าที่ รู้กฎหมาย ณ กศน.ตำบลป่าปง วันที่ 2 กรกฎาคม จัดโครงการอบรม ICT ให้แก่นักศึกษา ณ กศน.ตำบลแม่สามแลบ วันที่ 27 ถึง 30 กรกฎาคม กศน.ตำบลสบเมย จัดโครงการการทำน้ำพริกกะเหรี่ยง 3. งานการส่งเสริมการรู้หนังสือ ครูสสช.บ้านจอลือใต้ได้จัดกิจกรรมผู้ไม่รู้หนังสือขึ้น วันที่ 11 กรกฎาคม ครูสสช.บ้านแม่ปะกางได้จัดกิจกรรมผู้ไม่รู้หนังสือ ครูสสช.บ้านห้วยช้างได้จัดกิจกรรมผู้ไม่รู้หนังสือ วันที่ 30 กรกฎาคม จัดโครงการอบรมทำแผนการสอนหลักสูตรส่งเสริมการรู้หนังสือไทย 4. งานศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง วันที่ 12-13 สสช.บ้านแม่ละมาน้อย จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 20 กรกฎาคม สสช.บ้านบ่อหลู่ร่วมประชุมกับกลุ่มเครือข่าย วันที่ 17 ถึง 21 ครูสศช.บ้านบ่อหลู่ได้มอบอาหารแห้งและตัดผมให้แก่เด็กนักเรียนในชุมชน วันที่ 24 กรกฎาคม ครูสศช.บ้านบ่อหลู่และนักเรียนได้ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงสศช.วันที่ 18-19 ครูสศช.บ้านปู่ทาจัดกิจกรรมพัฒนาสศช.ครูสศช.บ้านห้วยช้างจัดกิจกรรมกพช.พัฒนาสศช.ร่วมกับนักศึกษา งานโครงการในพระราชดำริกิจกรรมด้านปศุสัตว์สศช.บ้านจอลือใต้ กิจกรรมพัฒนาสศช.บ้านจอลือใต้ โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ วันที่ 19 ครูสศช.บ้านบ่อหลู่ติดตามงานสร้างป่าสร้างรายได้ในชุมชน วันที่ 24 กรกฎาคม สศช.บ้านปูทาได้จัดอบรมเรื่องการเพาะปลูก การขยายพันธุ์บก วันที่ 25 ครูสศช.บ้านปูทาได้เยี่ยมเกษตรกรในโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ วันที่ 28 กรกฎาคม ผู้อำนวยการและครูบุคลากร กศน.อำเภอสบเมยได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดแม่เกาะ วันที่ 28 กรกฎาคม ผู้อำนวยการและครูบุคลากร กศน.อำเภอสบเมยได้ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 วันที่ 29 กรกฎาคม กศน.อำเภอสบเมยได้จัดประชุมประจำเดือนข้าราชการครูและบุคลากรครั้งที่ 8
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือ